ไหลลงบาดาล
สวัสดีค่ะ แอมม่านะคะ แอมม่าเป็นนักแสดงนำจากละครเรื่องสูตรลับฉบับวัง
ไหลลงบาดาล
นาคีค่ะ วันนี้แอมม่ามาอัดเพลงมนต์มหานาคีค่ะ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องสูตรลับฉบับวังนาคีนะคะ
มนต์ใดคือมหาเสน่ห์นาคี
เดี๋ยวนะ
ให้อวยรักนี้ไหลลงทั้งโลกา ขอพญานาคี บารมีแห่งเมืองนาคา ดลพรแห่งเสน่หา
แล้วติดตามผลงานของแอมม่ากันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมซีรีส์สูตรลับฉบับวังนาคี